มันกำลังวางไข่อยู่ หลังจากวางไข่หมดแล้วมันจะใช้ขาหลังเขี่ยดินมากลบไข่ไว้อย่างระมัดระวัง แท่งยาวๆที่เห็นคือไข่ มีดินอยู่รอบๆไข่ ไข่ตั๊กแตนจะอยู่ในดินในช่วงฤดูหนาวจนกว่าอากาศจะอบอุ่น เมื่ออากาศอบอุ่นในฤดูใบไม้ผลิ ไข่จะฟักตัวและตัวอ่อนจะโผล่ออกจากดิน หลังจากฟักไข่ตัวอ่อนยังถูกห่อหุ้มด้วยเยื่อบางๆ ตัวอ่อนลอกเยื่อหุ้มออกและดูคล้ายกับตัวเต็มวัยมาก
แต่กว่าที่จะเป็นตั๊กแตนที่โตเต็มวัยนะครับมันก็ต้องผ่านขั้นตอนต่างๆที่สำคัญมากๆที่จะทำให้ตัวมันโตขึ้นได้
แล้วตั๊กแตนกินอย่างเดียวไม่โตหรอครับ
ตั๊กแตนกินอย่างเดียวเนี่ยไม่พอนะครับเพราะว่ามันต้องมีขั้นตอนต่างๆที่สำคัญนะครับที่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำอีกที่จะทำให้ตัวมันโตได้เต็มที่ครับ
นี่คือครั้งที่สองแล้วที่ตัวอ่อนลอกคราบ ตัวอ่อนห้อยหัวลงมาจากลำต้นของต้นไม้ ร่างใหม่ของมันกำลังออกมา เมื่อตัวอ่อนเติบโตค่อนข้างใหญ่ ปีกเล็กๆจะปรากฏอยู่บนหลังของมัน ตัวอ่อนกินเก่ง เมื่อลอกคราบซ้ำๆหลายครั้งตัวของพวกมันจะใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น นี่คือครั้งที่สี่ที่ตัวอ่อนลอกคราบของมัน ตัวอ่อนสามารถใช้น้ำหนักของตัวเองในการลอกคราบออกอย่างง่ายดายโดยการห้อยหัวลงมา ครั้งต่อไปที่ตัวอ่อนลอกคราบมันก็จะกลายเป็นตัวเต็มวัย ตัวอ่อนตั๊กแตนลอกคราบ5 ครั้งในช่วงที่มันเติบโตกลายเป็นตัวเต็มวัย วัย
ที่แท้ตั๊กแตนไม่ได้กินเก่งอย่างเดียว แต่ต้องลอกคราบด้วย พี่แห้วครับ มันต้องลอกคราบกี่ทีครับ
ตั๊กแตนเนี่ยต้องลอกคราบ 7-8 ครั้งนะครับถึงจะโตเต็มวัย เดี๋ยวเราไปสำรวจร่างกายของเจ้าตั๊กแตนกันดีกว่านะครับ ไปดูว่าร่างกายของมันเนี่ยมีอะไรพิเศษบ้าง
บนหัวมีตาและหนวดสัมผัส ปากที่ใช้กินอาหารก็อยู่บนหัวเหมือนกัน จะแยกแยะหัว อก และท้องได้อย่างชัดเจน สามส่วนนี้ประกอบกันเป็นร่างกายตั๊กแตน หัวมีตา ปาก และหนวดสัมผัส อกที่แข็งแกร่งมี6ขา ท้องของมันยาวและอ่อนนุ่ม พวกมันเป็นตั๊กแตนขนาดใหญ่
เราได้เห็นวงจรชีวิตของเจ้าตั๊กแตนกันไปแล้วนะครับ เป็นไงบ้างครับซิลซิล
แล้ววงจรชีวิตของตั๊กแตนกับผีเสื้อแตกต่างกันไหมครับ
จะเหมือนหรือแตกต่างกันยังไงเนี่ย เราไปพิสูจน์กันครับ
มาเปรียบเทียบพัฒนาการของตั๊กแตนกับการเจริญเติบโตของผีเสื้อกัน ในตอนแรกทั้งสองฟักออกจากไข่ ขณะที่ตัวหนอนผีเสื้อดูแตกต่างจากตัวเต็มวัยอย่างสิ้นเชิง ตัวอ่อนทั้งสองลอกคราบในขณะที่พวกมันเติบโต ตัวหนอนผีเสื้อกระหล่ำปลีเปลี่ยนไปเป็นดักแด้ ตัวหนอนผีเสื้อกลายเป็นตัวเต็มวัยโดยผ่านระยะดักแด้แต่ตัวอ่อนตั๊กแตนจะเปลี่ยนจากระยะตัวอ่อนกลายเป็นตัวเต็มวัยเลย
ตั๊กแตนและผีเสื้อนะคะจะมีการเจริญเติบโตที่แตกต่างกันนะคะ ในตั๊กแตนเนี่ยจะมีการเจริญ 3 ระยะคือไข่ตัวอ่อน แล้วก็ตัวเต็มวัยนะคะ โดยที่ตัวอ่อนเนี่ยจะมีลักษณะคล้ายกับตัวเต็มวัย เพียงแต่ว่ามีขนาดเล็กกว่านะคะ แล้วปีกก็จะสั้นกว่า แล้วก็ระบบสืบพันธุ์เนี่ยยังทำงานไม่ได้นะคะ ในขณะที่ผีเสื้อเนี่ยจะมีการเจริญ 4 ระยะ คือไข่ตัวอ่อนหรือหนอนนะคะ ดักแด้แล้วก็ตัวเต็มวัย ระยะที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยคือระยะดักแด้เป็นระยะที่พักตัวนะคะ ไม่กินอาหารแล้วก็อยู่นิ่งๆ